อันนี้ครอบครัวเราก็มาเดินเล่นที่ ตลาดคริสต์มาสนะ เดินมาจากใจกลางเมืองหลังจากที่ไปช้อปปิ้งมานะเพื่อน เราก็จะมาเดิน ตรงนี้จะเป็นโซน ที่จะเข้า Krämerbrücke คนก็เยอะเนาะวันนี้มันเป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะ แล้วก็เป็นวันเสาร์ด้วย ตรงนี้เขาเรียกถนนอะไรนะจำไม่ได้เหมือนกันนะ นี่เป็นช่วงบ่ายโมงนะเพื่อนๆนะ แสงแดดก็สวยดี เราจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อวานก็เป็น Black Friday เนาะ ก็จะมีหลายๆร้านที่เขา เอ่อ ลดราคา อันนี้คุณ คุณช็อป พิโนราไม่ใช่ Pinyada นะ พิโนรา Pinyada มากับเพื่อนบ่อยนะร้านเนี่ย เข้าไปข้างในมันก็จะมีโซน มีดนตรีมีอะไรอย่างเงี้ย แต่ละปี โซนนี้ก็จะมีร้านรวงอะไรเยอะแยะเยอะแยะเนาะ มีร้านอาหาร มีร้านอาหาร มีร้านนวดไทยด้วย นะจ๊ะนะจ๊ะ รู้สึกจะเห็นมีสองร้านนะเพื่อนนะ เดี๋ยวเราไปฝั่งนู้น โซนนี้ เราจะเดินเข้าไปในโซน Krämerbrücke Krämer ก็คือสะพานพ่อค้าเนาะ Brücke ก็คือสะพาน Krämer ก็คือพ่อค้า สะพานพ่อค้า เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เห็น จริงๆ Pinyada ก็ถ่ายถ่ายบ่อย แต่ว่าวันนี้มันเป็นช่วงเทศกาลนะ คนก็จะ คึกคักนะในเมืองในหลายๆโซน ร้านนี้น่ารักดี ดูมามี่แต่งตัวน่ารัก มุ้งมิ้ง นางมุ้งมิ้งตลอดนะมามี่อะนะก็จะประมาณนี้แหละ มาถึงแล้วนะจ๊ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซน Krämerbrücke หรือว่าด้านหน้าเขาจะเรียกว่า Puffbohnen Wie heißt hier Schatz ähm Bohnenmarkt ja oder
Wenige Mal.
Weniger Markt ก็จะเป็นโซนประมาณนี้
Ja, ja, haben wir schon verstanden.
<laughs> มามีนางไปซื้ออะไรไม่รู้ อันนี้ก็จะเป็น โบสถ์ตรงนู้นนะคะ ที่จะเป็นสะพานเนาะเขาจะเดินข้ามเข้าไป ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดด้านหน้า นะจ๊ะนะจ๊ะ สวย คนเยอะมากนะ แต่ตรงนี้ก็จะมีรถรถเข้ามาได้เนาะ Alle Jahr wieder. Effen am weniger Markt. บรรยากาศก็ดีนะ โซนเนี้ยพวกเรามาบ่อยนะ คราวที่แล้วก็มากิน เอ่อ กินเลี้ยงกันนะคะ ในช่วง ซัมเมอร์ แต่ละปีเขาก็จัด ก็แตกต่างกันไปเนาะ แล้วแต่ว่าปีนั้นเขาจะจัดเป็นธีมอะไรนะเพื่อน นี่ร้านนี้ เราเคยมาดื่มในช่วงเดือนมิถุนาอะไรประมาณเนี้ย สรุปแล้วมาเดินฉากเฉยๆนะเพื่อนนะ ไม่ได้เข้าไป <laughs> สวประมาณนี้แหละ มาเดินฉาก แล้วก็จะเดินกลับบ้านกันนะจ๊ะ นี่ก็จะเป็นโซนที่จะไปไคเซอร์ซาน อากาศดีนะ ถ่ายเพื่อนๆชม สวยดี รถไฟอยู่ตรงนั้น อันนี้ก็จะเป็นโรงแรมอ่อมไคเซอร์ซาน โซนนี้ก็จะมี museum หรือว่าพิพิธภัณฑ์อยู่เนาะ โซนนี้ส่วนมากจะเป็นร้านอาหารอะไรเงี้ย ทางนี้จะไปเป็น ฟอยโฮกชูเหรอ ซอยนี้ โรงเรียนสอนภาษาจ้ะ ภาษาเยอรมัน ภาษาต่างๆประเทศเนาะ แล้วก็สอนคอร์สต่างๆ คอร์สหรือว่าคลาสเรียนนั่นเอง คอร์ส อันนี้ร้านอาหาร ลูเซียนา ลูเซียนาเป็นของ สเปนหรือว่าสเปน ไปค่ะ คนเยอะ เนี่ยเราจะเดินเร็วๆเนาะ เดี๋ยวจะไปขึ้นรถไฟอะค่ะ แต่ว่า ตรงสถานีอะเขาจะมี เอ่อ ร้านเอเชียอยู่นะ ร้านเพชรจ้ะ ร้านเพชร ถึงแล้วไคเซอร์ซาน นี่ไคเซอร์ซานหรือว่าเป็น museum หรือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ วันนี้แสงสวยมากนะเพื่อนนะ แสงสวยเนาะ เออ นี่ร้านเอเชียก็จะอยู่ตรงนี้แหละ ตรงสถานีรถไฟเลย ยายดาจะไปซื้อเส้นขนมจีน อยากกินขนมจีน นะจ๊ะนะจ๊ะ สักนิดสักนิด ร้านเปิดหรือเปล่าไม่รู้ ต้องเปิดสิ เปิดอยู่เปิดอยู่ อันนี้จะเป็นโนบาซาลุงฉันเหลือเวลาอีกนานเท่าไหร่ อีกหกนาทีนะจ๊ะกว่ารถไฟจะมาเนาะ ก็รอจ้า เบาๆ ไปใหญ่ นู้นจะเป็นโซนใจกลางเมืองเนาะระหว่างที่เรารอรถไฟก็เก็บภาพ แป๊บนึง วันนี้แสงสวยดีนะเพื่อนนะ แสงไปโน่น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  อีกห้านาทีจ้ะ อีกห้านาทีเท่านั้น ตอนแรกกะว่าจะไปเดินตลาดคริสต์มาสนะคนก็เยอะเนาะแล้วพอดีสาจานางได้ ไปซื้อช้อปปิ้งมาซื้อของมาแล้ว นางจะต้องไปซักเสื้อนางอีกใช่ไหมแล้ววันจันทร์นางก็ต้อง บินไปทำงานเนาะ ก็เลยค่อนข้างที่จะ ฉุกละหุกนางเลยบอกว่าเดี๋ยวฉันต้องไปซักผ้าอีกอะไรอีกนะกลัวเสื้อไม่แห้งเนาะมีเวลาอีกพรุ่งนี้อีกวันเดียวจ้ะ จากนั้นก็จะแพ็คกระเป๋ากันนะ ก็ตกลงกันแบบนั้นแล้ว Pinyada ต้องกลับไปทำเอกสารด้วยนะจ๊ะก็เลย เป็นอันเสร็จพิธีเนาะ ไว <laughs> เก็บบรรยากาศฟังเพื่อนเนาะ นี่ช่วงจังหวะวันนี้ฟ้าสวยอ่ะ ก็เลยอยากจะเก็บภาพให้เพื่อนๆชม นี่ก็คน คนก็ปรับรายนะช่วงนี้ วันเสาร์จ้า นี่เลย รถไฟ ประมาณนี้นะจ๊ะนะจ๊ะ
Nächste Haltestelle: Mittelhäuser Straße. Mainzer Straße.
เตรียมตัวลงจ้ะ ไปกันจ้ะ ว้าว จะยังไม่เข้าบ้านนะฮะเราจะไปบ้าน กินพ่อกินแม่กันฟ้าสวยมาก เดินกันไปวันเสาร์ เขียวแล้วแต่เราคงเดินไม่ทัน เราก็รอไฟเขียวต่อไป Bitte เรื่อย ไปถึงกดนะจ๊ะ สภาพบรรยากาศ ตรงใจกลางสี่แยก สวยเวอร์วัง เขียวแล้ว ไปกันเลย ถึงบ้านแล้วจ้ะ ถึงบ้านแล้วจ้ะ ดูบรรยากาศหน้าหนาวนั้นเพื่อน ทุกอย่าง เป็นสีน้ำตาล นกปลาเราก็ยังอยู่ดีนะ นู่นจับกลุ่มคุยกันเมาท์มอยสิท่า คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สุขสันต์เทศกาลคริสต์มาสจ้ะทุกคน บ๊ายบายจ้า